ด้วยนะครับ อันนี้ <coughs> ขอยืมสีของพี่ตั้มหน่อยเร็ว
เอ้า
ทดสอบหน่อย
เออเอา
เดี๋ยวเราจะลงจากสมมติว่าครูเลือกมาหนึ่งรูปนะครับครูจะเลือกรูปที่หนึ่งเนี่ยมาเป็นตัวที่
หักคะแนนหน้าสีน้ำหยดใส่
จะ ขยายภาพตรงนี้นะครับ
แหวนใจ
ทำไมน้ำหยดใส่อาจารย์
ตอนที่ทำมันใช้น้ำมัน
ก็คืออยากรู้มาก
นี่ อันนี้ก็จะ ลงสีฟ้าเหมือนกับในภาพต้นแบบตรงนี้นะครับ เหมือนกัน
เสียงหนู
เยี่ยยกมือขึ้นตบอะ
ลงแบบนี้ไปก่อน คือเรามองเห็นว่าตรงส่วน ช่วงนี้มันเป็นส่วนที่เข้มก็จริงแต่ว่า เราจะลงคุมแบบนี้ น้ำหนักเข้มแบบนี้ เหมือนกับเป็นเลเวลที่หนึ่งนะครับ คุมไปก่อน เอาเหมือนกับต้นแบบที่อยู่ด้านบนแบบนี้เลย ครับพอถึงขั้นตอนนี้เราก็ ปล่อยไว้ก่อน รอก่อน แล้วเราก็มา ลงในส่วนที่เป็น เงา กรณีนี้แสงเข้ามาทางด้านซ้ายเนาะ ตำแหน่งนี้ก็จะเป็นเงาของตัว ผลแอปเปิล
มีสั่งชื่อใช่ปะ
แล้วเราก็ลูบช่วง รอยต่อตรงนี้หน่อย เห็นไหมครับ เหมือนจะมีคนขโมยสี
อืม
นี่สีมันเกิด การแยก แบบนี้นะครับ เป็นสีขาวกับสีฟ้าอย่างเงี้ยเลยเนี่ย เราจะต้องใช้น้ำเนี่ยลูบตรงช่วงรอยต่อมัน นะครับ ล้างพู่กันให้สะอาดก่อน แต่ต้องลูบในสีที่แบบขณะที่มันยังหมาดอยู่ นะครับ แล้วเดี๋ยวสีมันก็จะซึมเข้าไปหากันเอง ตรงนี้ก็เช่นกัน แล้วเราก็รอให้มันแห้ง แล้วก็มาดูส่วนที่เป็น เงาตรงนี้นะครับ เราก็ระบายเคลือบลงไป จากแถวนี้ก่อน เคลือบไปทีละ layer แบบนี้ รอ คือการเขียนแบบนี้มันก็จะทำให้เราแบบเข้าใจในเรื่องของ แสงเงาได้มากขึ้น นะครับ เราก็คอย ตอนนี้เราอาจจะ ลงในส่วนที่เป็นเงาตรงนี้ไว้รอก่อนก็ได้ สีนี้ ก่อนจะจุ่มสีอื่นทุกครั้งเนี่ยเราจะต้องล้างพู่กันให้สะอาดก่อนนะครับ อันนี้เป็น เรื่องที่สำคัญมาก เราก็ลงส่วนที่เป็น เงาไป อันนี้พู่กันที่ครูใช้อยู่เนี่ยก็เป็นพู่กันแบนเนาะ มันก็จะลงแล้วมันจะเข้า กับส่วนที่เป็นรูปทรงได้ง่ายนะครับ ในกรณีที่มันมีเหลี่ยมมีมุมอะไรต่างๆพวกนี้ แต่ถ้าขนาดของรูปทรงที่มันใหญ่กว่านี้ เบอร์พู่กันอาจจะต้องให้มันใหญ่ขึ้น สังเกตว่าการ ลงสีเนี่ย ครูจะปล่อยให้สีมันมากองอยู่ช่วงนี้ แล้วเวลาเราลงเนี่ยเราก็จะต่อ ไอ้ตรงสีที่แบบมัน กำลังจะไหลมากองกันตรงเนี้ย แล้วเดี๋ยวสีมันจะ ไหลให้ มาเรียบหาเข้าหากันเองนะครับ อย่างที่ครูบอกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เราอย่าใช้ ฝ่ามือเราเนี่ยครับจับลงไป ค่อยๆใช้ ด้านหลังมือเราเนี่ยค่อยๆแตะลงไปดูว่างานเรามันแห้งหรือยังนะครับเพราะถ้าเราใช้ตรงช่วงฝ่ามือตรงเนี้ย มันมีความมันใช่ไหมไอ้ความมันมันจะติดไปที่กระดาษนะครับ ตรงเข้มก็ระบายเคลือบไป ทีนี้ในส่วนของเปลือก ของลูกเนี้ยครูก็จะใช้สีเขียว ที่มีชื่อว่า Lemon Green ตัวนี้นะครับ เห็นนะ Lemon Green กับตัวสีเขียวที่ชื่อว่า Sap Green ตัวนี้ ผสมไว้2เฉด คุณจะลงสีเหลืองตัวนี้ เขียวเหลืองตัวนี้ระบายเคลือบไปก่อน เป็น layer ที่1จะสังเกตได้ว่าไอ้ตรงที่เราลงเป็นสีฟ้าไว้อะ มันก็จะเป็นตำแหน่งเงาให้เราเห็นไหมครับ แต่การระบายเคลือบเนี่ยจะต้อง ระบายแบบบางๆ พอช่วงรอยต่อตรงนี้เราก็ใช้กลับมาใช้สีเหลือง Lemon Green ทีหนึ่ง
แต่ถ้าไม่ได้มา คุณด้วยนะตอนล็อก ตัวคุณก็คือแบบ โอ้ อ๋อ
แบบนี้นะครับ อันนี้คือการระบายเคลือบ ต่อมาก็จะเป็น ผลสุดท้าย อันนี้ก็จะเป็นแบบเขียนแบบเหมือนจริงเนาะ เดี๋ยวขอเลื่อนดูต้นแบบหน่อย ก็จะเป็นแบบนี้ดูวิธีการนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยครูจะใช้ น้ำเนี่ยลงไปก่อนสีผสมน้ำเนี่ย ลงด้วยสีแบบนี้คุมไปก่อน ส่วนที่เว้นไว้อันนี้คือส่วนที่เป็นไฮไลท์ก็คือส่วนที่แสงมัน ส่องมาตกกระทบ ขั้นตอนนี้ต้องดูหน่อยเนาะสำคัญเหมือนกัน แล้วก็ ให้น้ำเนี่ยคุม ไปทั่วตัวรูปทรงตัวนี้ก่อน ข้อดีของการลงเทคนิคนี้อย่างที่ครูสาธิตอยู่เนี่ยมันก็จะทำให้ตัว รูปทรงนะครับในการลงสีของเราเนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้น พอ น้ำลงไปในพื้นที่งานแล้วก็ ใช้เทคนิคแบบ แห้งบนเปียกนะครับหมายถึงว่าเราใช้ปริมาณเนื้อสีที่ข้นขึ้นเนี่ย ระบายทับลงมา เช่นบริเวณช่วงนี้ที่มันเข้มเราก็จะแตะสีตรงนี้ลงไป สีฟ้ามาผสมหน่อย ประมาณนี้ เนี่ยครับกว่าที่เราจะได้รูปทรงแบบนี้ เราก็ต้องเข้าใจในเรื่องของหลักการ drawing โดยการสังเกตเพลนหรือระนาบของตัวแสงเงา แบบนี้ให้ได้ก่อนพอเราได้แบบนี้แล้ว เราก็มาลองเขียนแบบผ่าดูการเขียนแบบผ่าก็คือเมื่อเราเข้าใจเรื่องของทิศทางของแสง ทิศทางของปริมาตรของตัวรูปทรงแล้วอะ เราถึงจะมา เขียนรูปทรงที่แบบมันมีความเหมือนจริงแบบนี้ นะครับ ไอ้ตรงที่มันด่างๆแบบนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพอมันแห้งเนี่ยเราระบายเคลือบลงไปอีกชั้นหนึ่งก็ได้ นะครับ ลองดู สีน้ำมันเป็นสีที่ อย่างที่บอกนะมันเป็นสีที่ทำได้ยากที่สุดแล้วในบรรดาทุกสีเนี่ยแต่ว่าถ้าเรา ทำมันได้อะ ครูเชื่อว่าเราจะเขียนทุกอย่าง ได้ง่ายหมดไม่ว่าจะเขียนสีน้ำมันหรือสีอะคริลิกอะไรต่างๆนะครับ เพราะสีน้ำมันก็จะมีขั้นตอนของมันคือเราอาจจะต้อง คอยให้มันแห้ง นะครับสีน้ำจึงเป็นสีที่ ต้องเขาเรียกอะไรต้องรู้จักจังหวะของมันด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างคือการเรียนรู้แบบลักษณะแบบนี้คือให้ นักเรียนได้ทดลองในการปฏิบัติงานจริงดู หรือบางครั้งเราอาจจะใช้เรื่องของทฤษฎีคู่สีตรงกันข้ามเนี่ยอย่างเช่น เราอาจจะเอาสีส้ม นะ ส้มแดงอะไรก็ว่าไปผสม สักนิดนึงแล้วก็อัดเข้าไป ครับซึ่ง ต่อไปเราก็อาจจะเอา ความรู้เนี้ย ไป ทำในเรื่องของการออกแบบพวกฉลากหรืออะไรเงี้ยต่างๆได้ นะครับ <coughs> นี่คือขั้นตอนและโปรเซสของมันนะครับที่ครู สาธิตให้ดูในวันนี้นะ มันก็จะมีในส่วนที่เป็น ไอ้ตรงที่เป็นจุกของมันตรงนี้ด้วยเราก็ใช้ พู่กันที่มีขนาดเล็กเนี่ย ระบายเคลือบลงไป เหลือเคลือบช่วงนี้นิดนึง นี่ครับ ก็เสร็จแล้วประมาณนี้ เนาะ แต่ถ้าเรามองดูว่าไอเนี้ย ผลเนี้ยมันยังสว่างอยู่มันยังรู้สึกว่ามันยังแบบแบนๆอยู่เดี๋ยวเราค่อย ระบายเคลือบลงไปอีกทีก็ได้นะครับระบายเคลือบลงไปอีกที ต้องระวังในน้ำจะหยดอย่างที่งาน ที่ครูทำเมื่อกี้เนี่ยต้องระวัง ถ้าเกิดน้ำหยดลงไปเราต้องรีบเช็ดออกตอนที่ สีมันยังเปียกอยู่นะครับแต่ถ้ามันแห้งไปแล้วอย่างเงี้ยเราสามารถใช้คัตเตอร์ขูดออกได้มีคัตเตอร์ไหมเดี๋ยวครูลองขูดออกให้ดู
เออ
เนี่ยเปิดใบแค่ประมาณข้อที่1แค่นี้พอ แต่ต้องค่อยๆนะครับเบาๆ
ไม่ใช่เลยนะ
นะครับก็เคลียร์หน้ากระดาษแบบนี้ไปอ่ะประมาณนี้ครับไปเดี๋ยวแยกย้าย ทำงานกันต่อครับเชิญครับ